สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคนะครับแล้วก็วิธีการทำรูปติดบัตรนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับ ในการทำรูปติดบัตรวันนี้นะครับเราก็จะทำตั้งแต่ขนาด 1 นิ้วนะครับ1 นิ้วครึ่ง 2 นิ้ว แล้วก็ 2 นิ้วครึ่งนะครับโดยการใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับแล้วก็โปรแกรม ACDC นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมดูรูปนะครับก็จะใช้ร่วมกันนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เราง่ายนะครับแล้วก็สะดวกในการที่จะ ทำรูปติดบัตรนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับผมก็คิดว่ามันง่ายสุดแล้วนะครับก็เลยอยากจะนำมา แนะนำเพื่อนๆนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมีรูปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปถ่ายรูปใช่ไหมครับเราก็ใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับถ่ายรูปเพราะว่าโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันนะครับก็ความละเอียดก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ภาพก็มีความคมชัดเพราะฉะนั้นเราใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายรูปได้นะครับ ส่วนฉาก นะครับใครอยากจะได้ฉากที่เป็นทางการหน่อยก็ หาผ้าหรือหา ฉากอะไรที่มันเป็นสีน้ำเงินนะครับหรือว่าสีฟ้ามากั้นด้านหลังนะครับให้มันเป็นฉากหลังนะครับแล้วเราค่อยถ่ายก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของฉากนะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้ฉากแบบไหนก็ได้นะครับ ในงานบางงานเราไม่จำเป็นที่จะต้องหาฉากที่มันสวยงามแล้วก็ใช้ฉากแบบไหนก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นภาพที่ผมจะนำมา เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับผม ก็จะใช้นะครับรูปนี้นะครับก็จะเป็นฉากเป็นพื้นปูนซีเมนต์สีขาวธรรมดานะครับก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรที่เป็นทางการมากนักนะครับก็คือรูปนี้จะนำไปใช้ติดแผนผังนักกีฬา นะครับฟุตบอล7คนนะพื้นหลังตรงนี้ก็ไม่ต้องเป็นทางการมากก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะนำไปใช้สมัครเรียนนะครับสมัครงานต่างๆนะครับในพื้นหลังตรงนี้เราก็ควรที่จะหาอาจจะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้านะครับก็ได้นะครับโอเคนะครับเมื่อเราได้รูปแล้วนะครับต่อไปนะครับที่เราจะต้องรู้ก็คือตรงนี้ครับขนาดของรูปติดบัตรนะครับ ซึ่งขนาดของรูปติดบัตรนะครับเราจะเทียบเป็นเซนติเมตรนะครับโดยมีขนาดดังต่อไปนี้นะครับก็คือขนาด1นิ้วนะครับเป็นความกว้างคูณสูงนะครับ 2.50 คูณ 3.25 นะครับเซนติเมตรนะครับอันนี้ขนาด1นิ้วนะครับถ้าขนาด 1.5 นิ้วนะครับก็คือ3คูณ4เซนติเมตรนะครับเป็นต้นนะครับส่วนใครจะทำ2นิ้ว 2.5 นิ้ว 3 นิ้วก็ ทำตามขนาดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่เราต้องใช้นะครับก็คือ โปรแกรม ACDC ตัวนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับในเครื่อง โน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับก็จะมีโปรแกรมตัวนี้นะครับติดมาด้วยอยู่แล้วนะครับ มันเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับดูรูปนะครับ แล้วก็ตกแต่งรูปเพราะฉะนั้นทุกเครื่องก็น่าจะมีนะครับโปรแกรม ACDC นะครับมันเป็นโปรแกรมพื้นฐาน ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ของ ไฟล์รูปภาพที่เราเก็บไว้นะครับ ผมจะเอารูป 001 ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บจากนั้นนะครับ รูปของเรานะครับ มันก็จะถูกเปิดนะครับ โดยใช้โปรแกรม ACDC นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมในการดูรูปนะครับ ให้นะครับเราไป edit นะครับ ให้เราไปคลิกตรง edit นะครับ เมื่อคลิก edit เสร็จแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ มันก็จะมี เครื่องมือนะครับ เครื่องมือต่างๆ ในการตกแต่งรูปให้กับเรานะครับ ให้เราไปที่ crop นะครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็น crop ไหมครับ คลิกที่คำว่า crop ปุ๊บพอมันขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรามาดูทางซ้ายมือนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ มาดูตรง หน่วยมันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับให้คลิกที่ลูกศรนะครับ คลิกปุ๊บนะครับ มันก็จะมีหน่วย นะครับ เป็นนิ้ว เป็นเซนติเมตร เป็นมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เป็นพิกเซลนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่ เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ นะครับ cm นะครับ ตรงช่อง y นะครับก็คือความกว้างนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ไปเลยนะครับ ความกว้างเมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู นะครับ ความกว้าง เราจะทำรูป 1 นิ้วก่อนนะครับ 2.5 นะครับ คูณ ความสูงนะครับ 3.25 นะครับ โอเคนะครับ ตรงความกว้างตรงนี้นะครับ y ให้เรา ใส่ ตัวเลขไปเลยนะครับ ก็คือ 2.5 นะครับ โอเค ตรงความสูงนะครับก็คือ 3.25 นะครับ แล้วก็ enter นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้มาให้เรานะครับของใครที่มันขึ้นเล็กๆนะครับ ตารางแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปตกใจนะครับ resolution นะครับ ตรงนี้ ให้เราเปลี่ยนนะครับจาก 300 ให้เปลี่ยนเป็นสัก 1,000 นะครับ เปลี่ยนเป็น 1,000 นะครับ นี่รูป มันก็จะใหญ่ ตารางมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ หรือใครจะเอาขนาดใหญ่กว่านี้ 1,200 ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมว่า 1,200 มันดูใหญ่เกินนะครับ ก็เอาสักประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 ก็น่าจะ ขนาดนี้นะครับ ก็น่าจะพอดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา เลื่อน เจ้าตัว crop นะครับตัวนี้นะครับเลื่อนเพื่อที่จะ เตรียมที่จะตัดรูปนะครับก็เลือกเอาให้มันพอดีนะครับ ให้รูป เราอยู่ตรงกลางนะครับให้รูปอยู่ตรงกลางนะครับดูด้านซ้ายด้านขวาด้านบนให้มันดู เหมาะสมนะครับให้มันสมส่วนนะครับ ผมอาจจะเอาขนาดนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาตรงนี้เลยครับด้านล่างดอนเลยนะครับตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับรูปของเราก็จะถูกครอปนะครับก็จะถูกทำการตัดนะครับตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับมันก็จะถูกตัดออกนะครับ ได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ สมมติว่าผมจะเอารูปนี้แหละ นะครับ หลังจากนั้น ใครที่อยากจะ ตกแต่งแบบ เพิ่มความสว่างเพิ่มสีเพิ่มอะไรก็สามารถเลือกใช้อุปกรณ์ตัวนี้ได้นะครับ จนสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อเราได้รูปที่เราต้องการแล้วนะครับให้เรามากดดอนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เซฟตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการเซฟทับไฟล์เก่านะครับแต่ตัวนี้ผมจะ เลือก Save As นะครับเป็นเซฟไฟล์ใหม่ไปเลยนะครับ อาจจะใช้เป็น 01 นะครับเป็นไฟล์ 01 โอเคเซฟไปเลยปึ๊บ เห็นไหมครับ ไฟล์ใหม่ของเราก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับก่อนที่เราจะ ตัดรูปนะครับก่อนที่เราจะ crop นะครับเมื่อเรา crop เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นรูปนี้เห็นไหมครับ โอเคนะครับได้แล้วนะครับได้รูปแล้วต่อไปครับก็ปิดโปรแกรมออกเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ยังไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา เข้าโปรแกรม Microsoft Word ของเรานะครับ ไปคลิกที่เค้าโครงหน้ากระดาษนะครับแล้วก็เลือกขนาดนะครับเพื่อนๆจะต้องมาเลือกขนาดก่อนนะครับ ใครอยากได้กระดาษขนาดไหนก็ เลือกเอานะครับแต่สำหรับของผมนะครับผมจะใช้ A4 เหมือนเดิมนี่แหละครับจะใช้ขนาด A4 นะครับเพราะว่า ผมจะปริ้นโดยใช้กระดาษโฟโต้นะครับก็กระดาษโฟโต้ก็ ใช้ของ A4 นะครับเมื่อเพื่อนๆตั้งค่าหน้ากระดาษแล้วนะครับต่อไปนะครับให้เราทำการแทรกรูปภาพของเราเข้ามานะครับ ก็ไปที่แทรกนะครับตรงนี้ ไปคลิกที่แทรกนะครับแล้วก็ ไปที่รูปภาพนะครับ หลังจากนั้นก็ไปหา ที่อยู่ของรูปภาพของเราเมื่อกี้นะครับ เจอแล้วนะครับก็คลิกที่รูป 01 นะครับแทรกมาเลย ตรงนี้นะครับเมื่อแทรกมานะครับมันก็จะ มีขนาด ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับเราจะ ไปปรับ ขนาดของรูปนะครับโดยมาตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ มาตรงนี้นะครับ ตรงขนาดเห็นไหมครับ มันจะมีลูกศรเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีหน้าต่างขนาดออกมาให้เรานะครับ ตรงนี้ให้เราทำการติ๊ก เครื่องหมายถูก 2 ช่องนี้นะครับ ติ๊กออกนะครับ โอเค เมื่อติ๊กออกแล้วนะครับ ตรงความสูงนะครับ จำได้ไหมครับว่าเท่าไหร่ครับความสูง 3.25 นะครับ 3.25 enter ไปเลยนะไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องตกใจ ต่อไปความกว้างนะครับ ความกว้างก็ 2.5 นะครับ ความกว้าง 2.5 นะครับ แล้วก็ enter นะครับ เห็นไหมครับ รูปของเราก็จะถูกย่อมานะครับ ตามขนาด นะครับ ตามขนาดที่เราเลือกนะครับ ดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกที่รูปนะครับ จากนั้นมาตรงการตัดข้อความนะครับ เลือกให้เป็นทะลุผ่านนะครับปึ๊บ โอเค เลือกเป็นทะลุผ่านเสร็จแล้วนะครับ ดูรูปนะครับ ถ้าเกิดว่าของใครนะถ้าเกิดว่ารูปเรายังมืดอยู่ เราก็สามารถปรับความสว่างตรงนี้ได้นะครับ ก็เลือกปรับได้นะครับตรงนี้ แต่ของผมเอาพอดีแล้วนะครับ ความคมชัดนะครับ ก็เลือกได้นะครับ เลือกปรับได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการ Copy รูปนี้นะครับ เพื่อที่จะมาวาง เป็นการเพิ่มรูปนะครับ ให้ได้หลาย ๆ รูปนะครับ การคัดลอกก็ทำได้หลายวิธีนะครับ ติ๊กที่รูปแล้วก็มาคัดลอกตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะ คลิกขวา คัดลอกนะครับก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกขวาวางนะครับ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ หรือใครจะ คลิกที่รูปนะครับ แล้วก็กด Ctrl นะครับ แล้วจากนั้นก็กดที่รูปลากนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการ Copy ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้น่าจะใส่ได้อีกสัก 2 ช่องนะครับ ก็ เลือก 2 รูปนะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็จับลากมาแบบนี้ ก็ได้ นะครับ แถวนี้ก็จะได้รูปทั้งหมด 6 รูปนะครับ อันนี้ 1 นิ้วนะครับ เดี๋ยวพิมพ์กำกับไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะ ทำขนาด 1 นิ้วครึ่งนะครับ เพื่อนๆไปดูครับ ขนาด 1 นิ้วครึ่งนะครับ ก็จะใช้ นะครับ3คูณ4เซนติเมตรนะครับ3คูณ4เซนติเมตรนะครับ โอเค นะครับ ก่อนอื่นเราต้องก๊อปจากด้านบนลงมาก่อนนะครับ คลิก Copy ด้านบนลงมานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกที่รูปนะครับปึ๊บ ตรงนี้ใส่ตรงนี้เลย ก็ได้นะครับ ความสูง 4 เซนติเมตร ความกว้าง ก็จะเป็น3เซนติเมตรนะครับเห็นไหมครับได้แล้วนะครับนี่ ได้แล้วครับต่อไปก็ทำการ Copy นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอา2เลย ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด1นิ้วครึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำขนาด2นิ้วนะครับ ทำขนาด2นิ้วก็ก๊อป ตัวนี้ลงมาก่อนนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูหลายๆขนาดนะครับ ขนาด2นิ้วนะครับก็คือกว้าง4คูณ 5.23 เซนติเมตรนะครับ ดับเบิลคลิกที่รูปครับ สูง 5.23 กว้าง 4ตรงนี้มันเคลื่อนนิดหนึ่งเป็น 5.24 ถ้ามันเคลื่อนอย่างนี้ก็ เราต้องมาที่ลูกศรด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ตัวเลขใหม่นะครับเป็น 3 แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ 5.23 คูณ4เซนติเมตรนะครับก็จะได้รูปขนาด 2 นิ้วนะครับทำการ คัดลอกมานะครับ ทำการคัดลอกรูปมา2 นิ้ว ยังเหลือพื้นที่อีกหน่อยนะครับเอา 2.5 ด้วยนะครับ 2.5 ก็คือ 4.75 คูณ 6.25 นะครับ ก๊อปมาก่อน 4.75 สูง 6.25 นะครับปึ๊บ 4.75 นะครับ 4.75 ได้แล้วนะครับนี่ครับ ขนาด2นิ้วนะ2นิ้วครึ่งนะครับตัวนี้ นะครับคัดลอกมา ปึ๊บ ปึ๊บได้แค่3รูปนะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้เราได้รูปโอ้โหหลายขนาดเลยทีเดียวนะครับก็ตั้งแต่1นิ้วนะครับ แล้วก็1นิ้วครึ่งนะครับ ไล่ลงมาเป็น2นิ้วนะครับแล้วก็2นิ้วครึ่งนะครับอันนี้ทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับหลายๆแบบนะครับจะได้เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการปริ้นแล้วนะครับ เราไปดูเทคนิคและวิธีการปริ้นกันนะครับ เข้าไป ที่พิมพ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับมาตั้งค่าการพิมพ์นะครับ เราก็ไปเลือก เครื่องพิมพ์ของเราให้เพื่อนๆไปที่คุณสมบัตินะครับ ไปที่คุณสมบัตินะครับ แล้วก็ กระดาษนะครับ กระดาษที่ใช้นะครับ ก็ควรที่จะเป็นกระดาษโฟโต้นะครับหรือว่ากระดาษมันความละเอียดสูงตัวอย่างของผมที่จะปริ้นให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือผมจะใช้กระดาษโฟโต้นะครับ ความละเอียด 180 กรัมนะครับ ความละเอียด 180 กรัม นะครับให้เพื่อนๆนะครับไปที่ ตรงนี้นะครับ ตรงหลักนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงชนิดสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ ให้เรามาเลือกตรงกระดาษนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกกระดาษเป็น กระดาษภาพถ่ายเคลือบมันพิเศษตรงนี้เลยนะครับ เอาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็คุณภาพนะครับ ให้เรามาเลือกสูงนะครับ เลือกสูง นะครับ หลังจากนั้นก็ โอเคเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกจำนวนสำเนานะครับ เราจะเอากี่แผ่นก็แล้วแต่เรานะครับ ของผมก็เอาแค่แผ่นเดียวนะครับ เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ หลังจากนั้นคลิกตกลงเลยครับปึ๊บ เดี๋ยวพาไปดูที่เครื่องพิมพ์กันเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า ภาพจะมีความคมชัดแล้วก็ออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ ได้มาแล้วเห็นไหมครับ ด้านบนตัวนี้จะเป็นขนาด 1 นิ้วนะครับ ด้านบนตัวนี้เป็นขนาด 1 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ 2 นิ้วครึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นการประหยัด ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะทีเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณครูนะครับสำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับหลายๆท่านนะครับที่ ถ้าเกิดว่าเป็นคุณครูนะครับอาจจะปริ้นรูปนักเรียนนะครับ ติดปอพนะครับติด ตกแต่งห้องต่างๆนะครับเราก็ใช้ วิธีการนี้นะครับนำไปใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆจากร้านสาระ DeeDee ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ